การที่จะเข้าโรงเรียนประจำที่เป็นแบบ Top Boarding School ที่ทุกคนใฝ่ฝันนะคะอ่าจริงๆแล้วว่ามันจะมีสอง entry point ก็คือเข้าตอนอายุ
ค่ะ
สิบสาม ขวบอ่าก็คือ
อืม
year เก้าค่ะ
ค่ะ
กลับไปเข้าอีกทีหนึ่งอันนี้คือ traditional boarding school นะคะ ไปเข้าอีกทีหนึ่งคือ year สิบสองอ่าแต่ก็จะมีหลาย ๆ โรงเรียนที่เปิดรับ year สิบเหมือนกัน แต่ทำไมต้องเป็น year เก้าเพราะว่า year เก้ามันเป็น year ที่แบบเตรียมตัวก่อนเข้า mainstream คือ จี ซี เอส อี สอง ปีสิบ
อืม
กับ สิบเอ็ดอะค่ะ ในระบบของอังกฤษนะคะ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังต้องดูอีกว่าอยากจะเข้า top แค่ไหน ถ้า top มาก็ต้องมีการเตรียมตัวค่อนข้างแบบนานนิดนึงอะค่ะอ่ะสมมติว่าบางคนบอกว่าเอ้ย
อืม
top boarding school ที่นู่นเลย top สิบ boarding school ที่เป็น traditional traditional คือโรงเรียนที่แบบเปิดมายาวนานเป็นร้อยปีมีนักเรียนอังกฤษอยู่ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าอยากจะเข้า year เก้าอะค่ะ คือ year เก้าเนี่ยนะคะ เขาเปิดรับสมัครคือน้องตอนน้องอยู่ year five อะค่ะ year ห้า
โอ้
นานมาก
โอ้ นานมาก
ใช่ค่ะ
สี่ ปี
ใช่ค่ะ คือ year ห้าหรือว่า interim กับ year หกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือภายใน year หกเตรียมตัว สามถึงสี่ ปีล่วงหน้าเลย อันนี้พูดถึงในเรื่องของการยื่นแอปพลิเคชันสมัครกับโรงเรียนก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะมี test หรือมีการส่ง port มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามหลังมา ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยค่ะ ก็คือสามารถทำสมัครก่อนได้ แล้วก็อาจจะลองไปแบบซัมเมอร์ดูก่อนไหมชอบตรงนี้ หรือว่าปีถัดไปไปซัมเมอร์ตรงนั้นชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังสามารถทำได้แต่ว่าถ้าอยากจะแบบว่าปั้นให้แบบไปโอ้โห top แบบ top A level school หรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือแนะนำว่าจริงๆเราไปตั้งแต่เยียเก้าน้องจะได้ปรับตัว แล้วพอขึ้นเยียสิบปุ๊บอะมันจะเป็นปีของการเก็บคะแนนหลัก คือ จี ซี เอส อี เรียนสองปีที่อังกฤษนะคะ คือ year สิบกับ year สิบเอ็ด คราวนี้เนี่ยพอเรียนสองปีปุ๊บเก็บคะแนน จี ซี เอส อี สอบเก็บคะแนน จี ซี เอส อี นะคะ อันเนี้ยมันมีผลมาก สมมติว่าถ้าน้องต้องการจะเข้า Oxford หรือ Cambridge อะค่ะ
อืม
เขาจะมองผลย้อนหลังถึง จี ซี เอส อี มันถึงเป็นปีแห่งความที่แบบว่าสำคัญมากๆ
อืม
ถ้าอยากเข้า
อืม
Top U จริงๆ หรือจะเป็นหมอ เป็นหมอก็ต้องมองย้อนกลับมาถึง จี ซี เอส อี
อืม
result อยู่ดีค่ะ